สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนคอโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตร วันนี้เรายังอยู่ที่ทุเรียนถิ่นหนาวครับที่จังหวัดเชียงราย เราอยู่กันที่หมู่ 9 ครับ บ้านทุ่งหลวงนะครับตำบลแม่ยาวอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ พี่น้องครับ วันนี้มีโอกาสที่ได้มาพบกับเจ้าของสวนที่มีความมุ่งมั่น อยากจะเปลี่ยนสวนตัวเอง ซึ่งจากเป็นสวน ปลูกกล้วยนะครับ แล้วก็มาเป็นสวนทุเรียนหมอนทอง ซึ่งทุเรียนหมอนทองของเขาเนี่ยปลูกมาตอนนั้นปลูกได้ประมาณอายุ 2 ปีนะครับ แต่เจ้าของสวนนี่บ่ได้ดูแลอย่างทั่วถึง ใส่ปุ๋ยก็น้อย ดูแลบัดตามใจที่ต้องการนะครับ เนื่องจากเวลาเหลืออย่างแล้วแต่ แต่ที่สำคัญครับ ทุเรียนที่เรียกกันว่านะครับ ตายก็บ่ตาย โตก็บ่โตใหญ่ก็บ่ใหญ่นะครับที่สำคัญก็คือว่านะครับใบเหลือง
ครับ ครับ
ล่อแร่ล่อแร่ไปเหี่ยวเมื่อใดยังบ่ฮู้เลย
<laughs> ครับ
ที่สำคัญครับ เจ้าของสวนค้นคว้าหาเรื่องจนเจอ ไปเจอใน Facebook นะครับ ไปปะท่านนุชนาถนวลฝ้ายนะครับ แนะนำสามเกลอเวอร์แพนให้ฟัง ซื้อมา1ชุดปรากฏว่าช่วยชีวิตรอดมาได้ แต่ปรากฏหลังจากนั้นครับ เจ้าของสวนเองเนื่องจากว่ามีแต่ความรักในการปลูกทุเรียน แต่ปรากฏว่าบำรุงบ่ถึงแหม ดอกร่วงครับ อายุ 4 ปี แทนที่จะได้ผลผลิต แต่เจ้าของสวนก็ยังภูมิใจกับนวัตกรรมใหม่ ซึ่งใช้เมื่อปลายปี 67 และถึงปัจจุบันนี้มิถุนายน เขาบอกว่า โอ้โห เห็นใบเห็นกิ่งก้านสาขา แต่ที่สำคัญเขาบอกว่าปีหน้าเอาเต็มที่กับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ เพื่อให้ได้ผลสักทีหนึ่งเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ช่วยแนะนำตัวสักหน่อยนะครับว่าชื่ออะไรอย่างครับเป็นไผอะไรครับ
ครับ ผมนายสนองกันทะกำแหงครับผม ชอบทำทุเรียนแล้วทีนี้บ่มีความรู้ <laughs> ก็เลยปลูกไปกับปลูกก็ตายก็ตายครับที่อาจารย์เกริ่นไว้ครั้งแรกอะครับผม
ครับ
ปลูกได้2 ปีก็นั่งแท่นเหลือง
นั่งแท่นเนาะ
ครับ
การนั่งแท่นนี่คือเตรียมตัวสำหรับฌาปนกิจเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> เตรียมตัวตาย ตอนนั้นอันไอ้สนองนะครับเนาะ ผมขอถามหน่อยเถอะว่า ตอนนั้นตี้ของเขาเนี่ยมันกี่ให้ครับเนี่ยที่เขาปลูกทุเรียน
ประมาณ 4 ไร่ปลายครับ
สีไร่ไป
ครับ
ตอนนั้นปลูกอย่างอยู่ก่อนที่เขาจะปลูกทุเรียน
ปลูกกล้วยครับ
แล้วจะได้ถึงมาปลูกทุเรียนครับ
เพราะว่าชอบกินทุเรียนตอนนี้บ่มีองค์ความรู้ที่จะมา พัฒนามันแล้วมันปลูกแล้วก็ตายปลูกก็ตายแล้วมันติดดินมันต่ำแล้วมันแจะครับ
และตี้นี่มันเป็นตี้แจ๊ะเป็นตี้น้ำนะครับเนาะเป็นตี้แจ๊ะแจ๊ะแม่แม่นี่นะ
ครับ ครับ
แล้วเราปลูกกล้วย เพราะเราชอบอยากกินทุเรียน
ครับ
ก็เลยเอามาปลูก
ชอบ
ตอนนั้นต้นมันอายุสักมันสูงต่ำขนาดไหนที่เรามาปลูกเริ่มต้นอ่ะ
ประมาณ50-60 เซนครับ
50-60 เซน
ครับ
นี่ก็ถือว่าจริงๆมันกับมาตรฐานนะ
ครับ
สำหรับการเจริญเติบโต
ครับ
แล้วเราปลูกไปนะดูแลจะได้ครับ
ตอนแรกๆก็บ่ได้มีความรู้แล้วก็ปลูกกล้วยแล้วก็ทีนี้ มันก็บ่ใหญ่ ก็ใส่ปุ๋ยมันเหมือนใส่เตือ ประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนมาใส่ปุ๋ยทางดินแล้วเนี่ยบ่มีก็เลยเสาะหาว่าอย่างที่มันจะมาใจกับทุเรียนได้ก็เลยในดูในเฟซ ก็เลยสั่งในเฟซมา อีกประมาณเดือนหนึ่งคุณเจี๊ยบก็มาที่บ้านนี้เลย
อ๋อ
วัวแผ่นมาที่บ้าน
คุณเจี๊ยบรู้ว่าเราสั่งมา
ใช่ครับ
เลยมาติดตามต่อผล
ครับผมครับ
ถูกครับ ตอนนั้นตอนที่เขามานั่นไอ้อย่างมาเกิดขึ้นกับทุเรียนเขาพ้องครับ
ตอนนั้นมันเหลืองมันต้นน้อย
ตอนนั้นอายุกี่ปีละ
<coughs> 2 ปีปลาย
2 ปีปลาย
ครับผม
ครับ2 ปีกว่าๆนี่นะ
ครับ 2 ปีกว่า
แล้วก็ทุเรียนเกิดอาการ
ๆเหลือง
เหลือง
เหลืองแล้วบะใหญ่บะโตครับ
และโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนตอนนั้น
มีชลา
เชื้อรา
ครับผมมันเป็นจุดเป็นจุดแล้วเหลืองนะฮะ
เหลือง
ครับ
ตอนนั้นมันยังมีกล้วยอยู่ก่อนที่มันเป็นเกิดไฟทอป
มีอยู่ครับ กล้วยตีคุดจากร่องเนี่ยมาถมบนนี้แล้วเนี่ยมันก็ออกมา
ครับ
มันก็อยู่ที่ป่ากล้วย
หมายความว่าทุเรียนอยู่ในป่ากล้วย
ครับผม
กล้วยที่ล้อมรอบทุเรียนหมด
ใช่ครับ
ก็หมายความว่ามีปัญหาละนะครับ
ใช่ครับ
โรคจากกล้วยไปติดทุเรียน
ครับ
ทุเรียนดูแลบ่ดีบ่ได้กินปุ๋ยกินยา
ครับ ครับ
ก็เสียหาย
ครับ
พอเอามาใจชุดแรกเกิดอย่างขึ้นครับ
ก็ ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็ฉีดทุกเสาร์อาทิตย์ว่า ว่างวันไหนวันว่างวันเสาร์ผมก็ฉีดวันเสาร์เลย
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แล้วก็ฉีดแล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ที่นี่มันก็จะหันผลแล้วก็เนี่ยมันก็จะแตกยอด แตกยอดแล้วที่มันก็จะออกมาพร้อมกัน
พร้อมกัน
แล้วใบก็จะใหญ่ด้วย
ใบใหญ่ขึ้น
ครับใบใหญ่ขึ้น
อันนั้นหันตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใจ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่อายุ4
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ตอน4 ปีเนี่ยพาดผ่านมา เฮารู้จักกับสูตรใหม่เนี่ยตอนเวลาไหนครับ
พอดีคุณเจี๊ยบก่อนแนะนำมาว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยว่ามามีแล้วมันจะใจพัฒนาเป็นสูตรใหม่เป็นผง
ครับ
แล้วเนี่ยใจง่ายตัวอย่างเงี้ยครับ
ไคโตซานก็เป็นผง
ใช่
นะครับแล้วก็เวอร์แพนก็เป็นผง
ครับ
ตอนนี้ใจง่ายกว่าเดิม
ใจง่ายกว่าเดิม
มันง่ายกว่าเดิมจะไดครับ
ก็เวลาตักก็มันก็ปริมาณมันพอๆกันแล้วก็เลยใส่แล้วเนี่ย มันปริมาณ เต่าเดียวกัน
ตอนเดียวกัน
ครับ
บ่ยุ่งยาก
บ่ยุ่งยาก
แล้วก็ละลายแล้วก็หั่นความชัดเจนขึ้น
ใช่ ถ้าเป็นน้ำนี่มันต้องไปจั่งไปตวงแล้วเนี่ยมันกะบ่ถูก
อ๋อ
เป็นน้ำเป็นขวดครับ มันกะบ่ถูก
อันนี้คำว่าง่ายคือเขาใจจ้อนอันเดียว
ใช่
อันนั้นต้องไปใจฝามันถูกครับเป็นซีซีแหม
ใช่ ใช่
ไอตัวนี้ใจจ้อนอันเดียวตักตึงเวอร์แพนอะมิโนตักตึงเวอร์แพนไคโตซานถูกครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ง่ายเลย
ง่ายเลยครับ
ง่ายปุ๊บแล้วผลของการที่เรามาใจน่ะเริ่มใจตั้งแต่เมื่อใดครับ
ก็ประมาณต้นปีนี่ก็ครับ
ต้นปี68นี่นะ
ครับผม
มกราเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเอามาทำ ช่วงที่ทุเรียนเรากำลังเป็นจะได้พ่อง
ตอนนั้นจะเอาหน่วยมัน
จะเอาหน่วยมาละ
เอาหน่วยมัน เลยทำฉีดเพื่อทำใบมันครับ
ทำใบก่อน
ครับ
สะสมอาหารใบ
ครับผม
ในตอนมกรานะ
ครับผม
แล้วก็พอสะสมอาหารเสร็จมันก็จะออกดอกออกดอกเป็นได้พ่อง
ใช่ ต้น4 ปีนี่ก็ออกดอกแต่มันบัดติดลูก
กะ
ครับ
ออกดอกหน้าเกาะออกดอกกี่ต้น
ออกดอกนี่จะสัก10กว่าต้นครับ
10 กว่าต้น
10กว่าต้น
ก็ถือว่าจะเป็นซอนเป็นแล้วเนาะจะเป็นครั้งแรกเป็นสาวเนาะ
ครับผม
มันเป็นสาวจีแล้วเนาะ
ครับครับ
หมายความว่ามันออกมา10 กว่าต้น
ครับ
ตอนนั้นพอตอนที่มันออกมา10 ต้นนั้นเขาดีใจกว่า
ดีใจครับแต่ว่าเวลาที่มันออกดอกแล้ว มันจีมันบานแล้วนะมันก็หล่นไป แล้วก็มันมีออกมาอีกบางต้นละ3รุ่นเลย ตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีก
เพราะตอนนั้นเราบอกเข้าใจวิธีการบำรุงหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า
ว่า
<laughs> บ่ฮู้จัก ว่าวิธีมันจะเอาหน่วยมันจะใดครับ
อ๋อแล้วก็บัถามไผ
บ่ถาม
ครับ ฮักใจฮักอย่างเดียวแต่บัถามไผว่าจะเอาดอก
<laughs> บ่ถาม บ่ถาม
จะฉีดตัดใด
ครับ
นะครับจะฉีดตัดกิ่งกะจะฉีดตัดใบกะ
ครับ ครับ
จะฉีดทรงพุ่มมันกะจะใด
ครับ
เฮาบ่มีความรู้
ครับ
และเฮาเรียนรู้เพิ่มเติมจะใดบ้างครับ
ถ้าตอนนี้ก็ ไปครับปีเพราะมีต้นใหญ่อยู่ต่อที่ผมทำนั่นแหละที่นี่ ครับที่เปิ้นบอกว่าต้องคัด ดอกมันออกอย่างเงี้ย แล้วครับเนาะมันดอกนักครับต้นใหญ่ที่มีต้นใหญ่อยู่ประมาณ6 ต้นนะครับ
อ๋อ ครับ ต้องใส่ออดอกออกพ่องอย่างนี้นะครับ
ใส่เอาดอกออกพ่อง
เว้นช่องให้มันมีอากาศเข้าพ่อง
อ๋อครับ
เนาะทุกคนครับ
ครับผม
แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยนะครับ มันจะทั้งอาหารให้มันแบบไปเลี้ยงดอกนักเกินไป
ครับผม
อันนี้พอเข้าใจแล้วนะครับเนาะ
เปิ้นว่าแบกอยู่อ่ะ <laughs> มันแบก
อ๋อ เปิ้นบอกเขาแล้ว
ก็บอกคนแล้วว่ามันแบกนักลำไปว่ะ
อ๋อดอกแบกแน่ก็ต้องแต่งดอกออกห้องนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วพอ
อาหารบะปอบ่ครับ
บอกพอตอนเป็นผลก็เหลือไว้จำนวนหนึ่ง
ครับ
อ๋ออันนี้ได้เข้าใจแล้วเนาะ
ครับครับ
ตอนนี้ได้เข้าใจแล้วแต่สิ่งที่เราภูมิใจคือ
ครับ
ต้นตายแล้วฟื้นมาเกือบตายแล้วฟื้นขึ้นมา
ครับผม ครับผม
มีความสุขอยู่ตรงนี้
ครับ
ดังนั้นวันนี้เราก็คงอู้กันแค่เพียงว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือจากต้นที่มันเหลืองดูแลบดีเข้าใจวิธีการดูแลคือมันมีอาหารที่ดีแล้ว
ครับผม
นะครับต้นมันจะตายอยู่แล้วแต่มันฟื้นขึ้นมาส่วนเรื่องของการดูแลนั้นเดี๋ยวเราศึกษากันใหม่
ครับผม
ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปช่วยเหลือ
ครับผม
เอาเฉพาะเรื่องการที่ว่าต้นมันฟื้นมาเนี่ยมีความสุขจะได้พ้องแล้ว
ครับก็มีความสุขดีครับเพราะว่าเวลาใจแล้วอ่ะไอ้โรคอย่างเงี้ยมันก็จะบ่มีจะบ่เกิดขึ้น หนึ่งของโลกแล้วเนี่ยใบก็จะงาม ถ้าหากว่าใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วอ่ะ เขาก็จะได้สบายใจเพราะว่าถ้าเขาบ่มีเวลาที่จะไปฉีดทุกอาทิตย์เนี่ย15 วันก็พ่นก็ได้ แต่ใบมันก็ยังคงงามแล้วมดแมงอย่างนี้ก็บ่ใครมีที่จะมันยุ่งตั้งตรงดินก็ถ้ามันมีปัญหาก็ใจผสมแล้วก็ลาด ทางโคนดินตัว
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เรียกกันว่าความมหัศจรรย์เริ่มต้นนะครับของการเริ่มต้นที่เอาทุเรียน260กว่าต้นอายุ2ปีรอดมาจนถึง4ปีและก็มีใบที่สมบูรณ์มีต้นที่สมบูรณ์ขึ้นแต่องค์ประกอบของความรู้ในสิ่งรายละเอียดต่างๆเพื่อให้ได้ผลผลิตนั้นขณะนี้พี่สนองกำลังศึกษาอย่างจริงจังเพื่อที่ว่าปีหน้าจะได้ชิมผลผลิตของอายุ4ปีนี้ให้เต็มที่เต็มทางนี่ก็คือความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างที่พี่สนองยอมรับก็คือว่า ความง่ายในการผสมนะครับว่าใช้ง่ายและมันก็ละลายไวนะครับผสมโดยใช้ช้อนเพียงช้อนเดียว ตักทั้งอะมิโน ตักทั้งไคโตซานแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถช่วยให้ต้นทุเรียนที่กำลังนั่งแท่นเตรียมตัวตายนะครับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อรอปีหน้า เพราะขนาดนี้เพาะบ่มความรู้อย่างจริงจังเกี่ยวกับทุเรียน จากผู้ที่เรียกกันว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนท่านบอกทุกรายละเอียดครับว่าวิธีการไว้ดอก วิธีการไว้ผล วิธีการบำรุงดูแลแล้วต้นนะครับที่สำคัญการตัดแต่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการทำให้ฮอร์โมนมาเต็มที่อย่างไร วันนี้พี่สนองได้รู้แล้ว และนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของทุเรียนถิ่นหนาวครับ